สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอใหม่จากรายการ ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆค่ะ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาสอนถักโครเชต์รูปหัวใจที่สามารถถักเองได้ง่ายๆ เพื่อนๆสามารถถักตามวิดีโอของเราได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะถักให้ดูเป็นตัวอย่างช้าๆ อุปกรณ์ที่เราจะต้องใช้ในวันนี้ก็จะต้องมีไหมพรม สีอะไรก็ได้ค่ะ แล้วก็เข็มฟัก ส่วนเทคนิคที่เราจะใช้ในการถักวันนี้ก็จะมี 3 เทคนิคด้วยกันค่ะ จะเป็นการถักแบบควักธรรมดา ถักแบบเลื่อนห่วง และการถักแบบควักธรรมดา2ครั้ง แล้วรวบห่วง เดี๋ยวเราก็จะถักจนครบรอบนะคะ เป็นรูปหัวใจ วันนี้เราจะใช้เข็มฟักเบอร์ 6.0 ใช้ไหมพรมสีฟ้าและกรรไกรในการสาธิตนะคะ เดี๋ยวเรามาทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเราจะใช้นิ้วชี้และนิ้วนางข้างซ้ายจับปลายเชือก พันเชือกผ่านนิ้วชี้และนิ้วนาง 2 รอบ หลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปในห่วง แล้วเราก็จะดึงไหมพรมผ่านระหว่างนิ้ว และเอานิ้วออก ต่อไปใช้นิ้วชี้พันเชือก ให้เชือกผ่านระหว่างนิ้วนางและนิ้วก้อย และใช้นิ้วชี้พันเชือกนะคะ หลังจากนั้นพันเข็ม1รอบ และดึงไหมพรมผ่านโซ่ เราก็จะได้ห่วงไหมบนเข็ม ตรงปลายตรงนี้นะคะ เราจะทิ้งเอาไว้ให้เป็นวงกลม เราจะเรียกว่าวงแหวน วงแหวนนี้เราสามารถปรับขนาดให้เล็กหรือใหญ่ได้นะคะ โดยการดึงปลายเชือก ต่อไปเราจะพันเข็ม1รอบนะคะ และดึงผ่านโซ่ จะได้ห่วงไหมบนเข็ม หลังจากนั้นพันเข็ม และแทงลงไปในห่วงวงแหวน ควัก1ครั้ง พันเข็ม ดึงห่วงผ่านโซ่2ห่วง ดึงพันเข็ม ดึงห่วงผ่านโซ่ให้เหลือ1ห่วง ทำเหมือนเดิมค่ะ พันเข็ม แทงลงไปในวงแหวน ควัก1ครั้ง พันเข็ม รวบ2ห่วง พันเข็ม รวบ1ห่วง ตรงนี้นะคะจะเป็นส่วนของรูปหัวใจด้านบนนะคะ ต่อไปเราจะถักส่วนล่าง เราจะใช้เทคนิครวบ3ห่วงพันเข็ม แทงลงไปควักพันเข็ม และรวบ3ห่วง ทำอีกครั้งค่ะ พันเข็ม แทงลงไปควักพันเข็ม และรวบ3ห่วง ทำอีกครั้งค่ะ พันเข็ม แทงลงไป ควัก พันเข็ม และรวบ3ห่วง จะเห็นว่าตรงนี้เป็นมุมด้านล่างของรูปหัวใจนะคะ ก็จะมีขนาดเล็กลง ต่อไปนะคะ เราจะถักมุมแหลมด้านล่างก็พันเข็ม แทงเข็มลงไปในห่วง ควัก พันเข็ม รวบ2ห่วง พันเข็ม และรวบอีกครั้ง ทำเหมือนเดิมค่ะ พันเข็ม ดูนะคะ ขนาดจะค่อยๆไล่ ต่อไปค่ะ พันเข็ม ควัก พันเข็ม รวบ3ห่วง พันเข็ม ควัก พันเข็ม รวบ3ห่วง พันเข็ม ควัก พันเข็ม รวบ3ห่วง ตอนนี้นะคะ เราได้หัวใจครึ่งดวงแล้ว ต่อไปเราก็จะถักเหมือนเดิมนะคะ อีกครึ่งดวงที่เหลือ สำหรับตรงนี้นะคะ เราจะต้องถักปิด เดี๋ยวเราจะถักเป็นโซ่ธรรมดา2ห่วง นี้นะคะ ถักโซ่ธรรมดา2ห่วง โซ่ที่1 โซ่ที่2 หลังจากนั้นเราจะแทงเข็มลงไปในห่วงวงแหวน ควัก และรวบห่วง เสร็จแล้วเราก็จะดึงห่วงวงแหวนให้แน่นๆนะคะ จัดให้เรียบร้อย ดึงห่วงวงแหวนโดยการดึงปลายเชือกที่เราเหลือไว้อีกด้านหนึ่งนะคะ ให้แน่นๆ เสร็จแล้วเราก็จะตัดไหมพรม เราจะค่อยๆดึงไหมออกจากเข็ม หลังจากนั้นเราจะใช้เข็ม ค่อยๆเกี่ยวปลายไหมด้านหนึ่งไปด้านหลังนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะผูกปม2ครั้งให้แน่นๆ ตรงนี้นะคะ เท่านี้เราก็จะได้ไหมพรมรูปหัวใจน่ารักน่ารัก ตรงปลายเชือกนี้นะคะ เราอาจจะผูกเชือกสำหรับใช้ห้อยกับสิ่งของน่ารักน่ารักก็ได้นะคะ เราหวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับความสนุกจากวิดีโอของเรา คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทาง YouTube Channel และสามารถกด Subscribe ได้ฟรี เพื่อที่เราจะได้แจ้งข่าวคุณเป็นคนแรกเวลาที่เรามีวิดีโอใหม่ๆ และเราอยากให้คุณช่วยแชร์วิดีโอนี้ให้กับเพื่อนๆของคุณ เพื่อที่เพื่อนๆจะได้มาร่วมสนุกกับเราด้วย ขอขอบคุณที่ชมรายการ ไอเดีย DIY ทำเองได้ง่ายๆ แล้วกลับมาพบกับเราได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ